สาเหตุที่มีอาการปวดนะคะ เพราะว่ายกถังน้ำลักษณะที่แบบเอี้ยวตัวแล้วยกพอยกผิดท่าปุ๊บกระดูกทับเส้น มันก็เลยทำให้เจ็บแล้วก็อักเสบขึ้นมา จากที่ก้นขึ้นมาที่เอว แล้วก็หลังช่วงล่างเชื่อมต่อกันสามส่วนเนี่ยค่ะ ปวดมากปวดแบบปวดมากจนแบบคือกินยาแก้ปวดก็ไม่ทุเลาไม่ทำให้ดีขึ้นนะคะปวดแบบทรมานเลยค่ะ เป็นเป็นหายหาย ไปหาหมอแผนโบราณฝังเข็มค่ะ พอไปแล้วมีความรู้สึกว่ามันไม่ตรงจุดกับที่อาการที่เป็น ก็เลยเปลี่ยนอีกไปรักษาแผนโบราณ นวดจับเส้นคลายเส้น มันจะดีขึ้นคือในตอนที่เรานวดไปได้ สองสาม วันบรรเทาอาการในช่วงแรก พอหลังจากนั้นอาการมันก็กลับมาเหมือนเดิมไม่ได้ช่วยรักษาจากข้างในให้มันหายอักเสบหายเจ็บ แล้วก็ไปหาหมอแผนปัจจุบันนะคะ แล้วก็คุณหมอก็ฉีดยาให้ ก็ดีขึ้นในระยะหนึ่งแล้วก็กลับมามามีอาการอีกปวดเหมือนเดิมค่ะ จากการอักเสบเหมือนเดิม คือประเด็นที่สำคัญเลยที่ทำให้ยังไม่หายจากการที่รักษาไม่ถูกจุด ก็เลยทำให้เรื้อรังมาเกินหนึ่งปีแล้วค่ะ จากที่ทดลองดูหลาย ๆ วิธีทางแล้วว่าแบบคือมันก็ไม่ไม่ตรงจุดไม่เห็นผล คือในความอยากหายก็เลยต้องเปิดใจลองดู จะช่วยได้จริงไหม พอมาเจอ Zeniflex นี่ก็ทานครั้งแรก ทานแค่หนึ่งช้อน ไม่ได้หายเจ็บหายปวดเลยในทันที แต่คือมันจะคลายความตึงก่อน หลังจากที่ทานครั้งแรกนะคะ คือพอทานไปเรื่อยๆ ก็เลยเพิ่มโดสเป็นสองช้อนเช้าเย็น หลังจากที่เพิ่มโดสแล้วคืออาทิตย์หนึ่งนี่รู้สึกสัมผัสได้เลยค่ะว่าอาการที่แบบตึงเจ็บปวดเนี่ยคือเห็นได้ชัดเลยค่ะว่าบรรเทาลงแล้วหายไปร่างกายนี่คือเป็นปกติ ไม่ปวดไม่เจ็บมันตรงจุดค่ะ คือเข้าไปแบบรักษาที่เจ็บอักเสบข้างในโดยตรงค่ะการใช้ชีวิตนี่คือปกติแล้วคือดีมากค่ะ ลืมไปเลยว่าไออาการเจ็บปวดนี่คืออยู่กับเราอยู่ในชีวิตประจำวันนี่คือลืมไปเลยว่าเอ้าเราเคยเจ็บเราเคยปวดนะ หลังเคยเจ็บนะอะไรเงี้ยไม่ต้องคอยระแวงว่าอุ้ยเดี๋ยวจะยกอันนี้ได้ไหมเดี๋ยวจะเจ็บนะ เดี๋ยวจะแบบว่ามีอาการกำเริบนะอะไรคือรู้สึกดีมากค่ะ ดีดีจริง ๆ ค่ะตอนนี้คือต้องลองเปิดใจสัมผัสทานด้วยตัวเองจะรู้ว่ามันดีขึ้นจริง ๆ ค่ะ จะลืมไปเลยว่าเคยเจ็บเคยปวดเคยกังวลในในชีวิตประจำวัน ดีใจที่วันนั้นได้ตัดสินใจเปิดใจลองค่ะ ก็เลยทำให้ทุกวันนี้คือกลับมาเป็นปกติใช้ชีวิตอย่างมีความสุขได้ของแถมมาด้วยนะคะ ก็คือผิวพรรณกระจ่างใสขึ้นค่ะ คือคิดว่าจะทานอย่างต่อเนื่องนะคะ หลังจากที่ทานแล้วรู้สึกว่าหายดีขึ้น แต่ก็คืออยากจะรักษาสุขภาพจากภายในให้ดีขึ้นต่อไปเป็นปกติแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆค่ะ แนะนำนะคะเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่มีอาการตึงเส้นเจ็บหลังปวดหลังกระดูกทับเส้นนะคะ ลองเปิดใจทาน Zeniflex ดูนะคะเราจะรู้ว่าสุขภาพดีจากภายในมีอยู่จริงนะคะ